อยากสร้างห้องอ่ะ เฮ้ยผมโดนนะเนี่ย จ้าเอ๋มาดิ ลงไปก่อนสอง
Double kill.
ผมได้ยินเสียงนะ อุ้ยแล้วเพลงผมมาแล้วไง แล้วเพลงผมมาแล้วไงเพลงผมได้ลั่นละ เพลงผมมาแล้วด้วยพร้อมลั่นนะ เต็มหัวมาดิ เพลงผมมาแล้วด้วยแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
Dominating.
ไม่พูดเยอะให้เม็ดเดียวแดงๆลุยครับ สร้างห้องไฮไลท์ใครเล่นเก่งเล่นโหดเดี๋ยวพี่ดึงดึงเข้าแคนเลย เอาวะ ดึงเข้าแคนเลยเอาวะ ร่วง
Unstoppable.
ผมเองใช่หรอน้องอาร์มเอาดี น้องอาร์มตึงเปล่า ผมผมครับ ใครอยากเล่นสร้างห้องพิมพ์เลขเก้ามา แต่ต้องยิงหัวนะ โป้ง โป้ง โป้ง
Eight.
รอครับ ครับ รอ
Wipe out.
เอาไปถึงสเต็ปนี่นะ <laughs> ไหวชิวไหวชิว เอาดิ ท้าทายจัดอะ
Killing spree.
ได้ลั่น ได้ลั่นได้ลั่น
Spree.
ยิงจนหมดแม็ก
Spree.
ผมลั่นให้ผมบอกเลย มาดิ ผมเอาให้ด้วย เอาไปเม็ดเดียว อะเขาหัวไม่ดาวได้ไงอ่ะงง ดาว ไม่รอดปึ๊บโอ้โหไม่ดาว ได้ไงอ่ะ เดิมไง ไหวชิว
Free.
อุ้ย โดนนะโดนนะ ล่วง อัดตัวเชิงตึงจังหวะเนี้ย
Free.
ไหวชิวไหวชิว ถามรับเลย แต่ต้องได้หัวทุกตัว เจอเจอเจอ
Wipe out.
โอ้โห อายุโอเคสไตล์ อายุโอเคสไตล์ เพื่อถามว่าไหนไหนขอดูหน่อยขอดูใหม่หน่อย ใครอยากเล่นสร้างห้องพิมพ์เลข ห้ามาอะ พิมพ์คนละเม้นพอนะคนละเม้นพอ พิมพ์เลขห้ามา ผมโชว์เทพโอ้ โชว์เทพหรือโชว์กากเอาดีๆน้อง แบบนี้ได้ปะ อุ๊ยเกาะแตกเลย
Free. Free. Free.
ไหวชิว หว่างเจี๊ยบมุงงิว
Free.
ว่างเจี๊ยบมุงงิว
Free.
ร่วง
Team Wipeout.
อุ้ยมีเข็มมีเข็มนะ มีเข็มนะเมื่อกี้มีเข็มนะ เก็บไปอีกสอง
Killing spree.
easy easy are you okay เก็บไปอีกสองแบบ are you okay ตึงๆช็อตนี้ โอ้โหร้อยเมตรยิงหัว เอาจัด เอาจัดเอาจัดเลย
Spree.
ล่วงไปอีกหนึ่ง ตึงเจ้าตึงจ๋า
Spree.
ตึงจ๋าตึงจ๋าเลยฮะฟู ตึงจ๋าตึงจ๋า ตึงจ๋าตึงจ๋า
Spree.
เอาจัดเอาจัด
Spree.
อุ้ยกระสุนหมด
Team Wipeout.
โอ้กระสุนหมด หนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ เอาดี เอาตึงเลยปะ เฮ้ยโห อุ้ย ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงเป็นงานอยู่นะ มาดิ
Wipeout.
ไหว หวานเจี๊ยบมืองิว ตื่นยังครับฮะ